อันนี้ ศพ ชื่ออะไรนะ
สมาน
สมานเหรอ สมานอายุเท่าไหร่
53
53 ปีเหรอ ก็ได้ครึ่งคนละ ครึ่งคน เขาก็ไปตามบุญตามกรรมแล้วนะก็เหมือนกับ บ้านเนี่ยมันผุมันพังแล้วใช่ไหม มันก็ต้องย้ายบ้าน ต้องเปลี่ยนบ้านใหม่ใช่ไหม บ้านหลังเก่าเนี่ย มัน มอดมันกิน มันผุมันพังเขาก็ย้ายบ้านนะเหมือนเขาย้ายบ้านใหม่ เราไม่ต้องไปเสียอกเสียใจอะไรนะเขาก็ไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะ บ้านใหม่ บ้านใหม่อาจจะดีกว่าบ้านเก่าด้วย นะ เพราะบ้านเก่าเนี่ย มันผุแล้วมันพังแล้วจะให้อยู่ได้ยังไงใช่ไหม ก็ต้องไปเปลี่ยนบ้านใหม่ คนตายก็เหมือนกับเขาก็ไปเปลี่ยน บ้านใหม่ ไปร่างใหม่ละ ก็เหลือแต่คนเป็นนะ ถ้าเป็นห่วงนี่ต้องห่วงคนเป็นนะ คนตายเขาก็ไปตามบุญตามกรรมของเขาแล้ว เดี๋ยวเขาก็ไปสร้างบุญสร้าง กรรมใหม่ นะเหลือแต่คนเป็นใช่ไหม คนเป็นก็ต้อง นะไม่ประมาทนะเราก็สั่งสมบุญสั่งสมบารมีกันต่อไป นะไม่ต้องไปเสียใจหรอกนะอันนี้มันก็เป็นธรรมดา นะทุกคนกันหนีพ้นไหม ก็ไม่สามารถที่จะหนีพ้นได้หรอกไม่วันใดก็วันหนึ่ง เราก็ต้องยอมรับความจริงนะ ยอมรับความจริง นะ ว่าคนเราเนี่ยมันก็มีความแก่นะเป็นธรรมดามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดา เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ที่สุดก็เหลือแต่กรรมนะกรรมเนี่ยเป็นของของตนเขาก็เอากรรมดีติดตัวไปแล้วล่ะนะเราไม่ต้องเป็นห่วงเขาละ
เขา
นะ ใช่
ทำกรรมดีเยอะเขาทำดีไว้เยอะ
กรรมดีก็ ใช่ความดีก็รักษาเขาใช่ไหม ความดีไม่หายไปไหนหรอกก็ติดตัวเขาไปเขาก็ไปสร้างบ้านใหม่นะ บ้านใหม่อาจจะดีกว่าบ้านเก่าอีกนะ ร่างกายคนก็เหมือนกับบ้านนี่แหละนะ ก็ไปเปลี่ยน ที่อยู่ใหม่ นะทุกคนนะ เขาเรียกว่ามันเป็นกฎ กฎของชีวิตนะกฎของธรรมชาติอะไร แต่ถ้าเราเข้าใจความจริงนะ เราก็ไม่ต้องไปเสียใจหรอกมันก็เป็นธรรมดานะเป็นเช่นนั้นเอง ทุกๆคนก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหม เป็นเรื่องธรรมดา ก็เหลือแต่เราใช่ไหมเรายังมีชีวิตอยู่ เราก็ เราระลึกถึงคน ตายก็ได้แต่ว่า เราระลึกถึงความดีของเขา ความดีเขาก็ยังอยู่ใช่ไหม ความดีไม่มีวันตายนะ คนดีก็ไม่มีวันตกต่ำ แล้วเราจะไป เป็นห่วงเขาเรื่องอะไรใช่ไหมเพราะว่าถ้าเขามีความดีใช่ไหมความดีก็พาเขาไปสู่ที่ดี
มีความดีค่ะเขาดีทุกอย่างดีเยอะ
ใช่ ใช่ เขาก็ไปสู่ที่ดีใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกนะเราห่วงคนเป็นๆดีกว่านะ เรายังมีพี่มีน้องมีลูกมีหลานอะไรเงี้ยเราก็ช่วยเหลือกัน นะส่วนคนตายเนี่ยก็ถือว่าเขาจบแล้วนะเขาก็จบชีวิตจบหน้าที่ของเขาละเขาก็ ไปต่อละส่วนคนเป็นนะ เราก็ ต้องมา สั่งสมบุญสั่งสมบารมีตอนเป็นๆอะไร คนตายนี่เขาก็จบไปชาติหนึ่ง เขาก็ไปต่อชาติหน้าเลย นะ เนี่ย เราจะไป หยุดยั้ง ไปดึงรั้งเขาไม่ได้เพราะว่าเขาจบแล้วใช่ไหม เขาจบเขาก็ต้อง ไปต่อแล้วนะเขาก็ไป เหมือนกับไปต่อชาติหน้าเลย ส่วนชาตินี้ชาติเก่าเนี่ยก็เป็นเรื่องของคนเป็นละนะคนที่ยังไม่จบอ่ะอย่างเราเนี่ยยังไม่จบนะ ใช่ไหมเรายังไม่จบเราก็ ต้องทำดีต่อไป
ค่ะ
ส่วน คนตายนี่เขาก็จบแล้ว เหมือนเราดูหนังใช่ไหม
ค่ะ
เราดูหนังหนังจบแล้วเนี่ยจบแล้ว นะ จบแล้วมันก็จบแล้วนะเราก็ หนังมันจบไปแล้วเราก็ไม่ต้องไป อยากดูอีกนะมันจบแล้วจบก็จบไป เดี๋ยวเราก็ดูหนังเรื่องใหม่ได้อะไรเงี้ยนะ มันก็เป็นธรรมดานี่แหละนะ เพราะว่า จริงๆเราไม่ใช่เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวเราเกิดมาหลายชาติแล้ว นะ เราก็สูญเสีย คนรักหรือว่า เราก็ต้อง พลัดพราก จากของรักของชอบใจมา เยอะแยะแล้วใช่ไหมมันไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวคนอื่นก็เหมือนเรานี่แหละ นะเขาก็ต้องสูญเสียของรักของชอบใจอะไร นะต้องพลัดพรากจากพ่อแม่พี่น้องอะไรทุกคนนะไม่ช้าก็เร็วนะแต่เราก็ ต้องทำใจนะต้องยอมรับความจริงว่า มันก็ เป็น เช่นนี้นะทุกคนนะมันก็ไม่สามารถ หลีกเลี่ยงกฎแห่งกรรมได้ นะความแก่ความเจ็บความตาย มันก็เป็นธรรมดานะธรรมดา นะ